สวัสดีค่ะแฟนคลับ KKF ขอนแก่นแหอวนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ KKF จะพามาเยี่ยมชมร้านตัวแทนจำหน่าย ตอนนี้หมิวก็ยังอยู่ที่จังหวัดระยองที่นะคะ และร้านนี้นะคะเป็นอีกร้านหนึ่งที่หมิวอยากจะแนะนำนั่นก็คือร้านรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ KKF ได้รับเกียรติจากคุณเตียงนะคะ เป็นเจ้าของร้านรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเตียง
สวัสดีค่ะคุณหมิว
เป็นไงคะสบายดีนะคะ วันนี้ยุ่งเลยลูกค้าเยอะมากแต่เช้า
เอ่อนิดนึงค่ะวันจันทร์
สำหรับสินค้าที่ทางร้านจำหน่ายนี่มีอะไรบ้างคะคุณเตียง
ขอนแก่นแหอวนเนี่ยผลิตสินค้ามา สี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ
อืมใช่ค่ะ
รุ่งเรืองพาณิชย์ก็ถือเป็นร้านแรกๆเลยที่ขอนแก่นให้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ เพราะฉะนั้นคิดว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของขอนแก่นแหอวนนี่ที่ร้านค่อนข้างมีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอวนโมโนก็คืออวนสายเอ็นที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปเนี่ย คนที่มาดูคลิปคงจะเคยเห็น หรือก็ต้องเคยใช้ของขอนแก่นแหอวนมาแน่นอนเลย หรือว่าอวนไนล่อน หรือว่าอวนโปลีก็คืออวน พี อี ทั้งหลาย ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง อย่างเช่น เส้นใยสำหรับทออวนสำหรับซ่อมอวน เส้นด้ายเส้นเอ็น หรือผลิตภัณฑ์หลังสุดก็คือเชือกมินโปลีที่ใช้ในการใส่หัวอวน ก็จำหน่ายทั้งหมดเลยค่ะ
อืมอยากจะให้คุณเตียงบอกพิกัดของร้านแล้วก็แนะนำร้านค้าคุณเตียงหน่อยค่ะ
ค่ะ ร้านเรารุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หาง่ายมาก อยู่กลางเมืองระยองเลยค่ะ บนถนนสุขุมวิท ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลระยองค่ะ เยื้องๆสามแยกไฟแดงโรงพยาบาลนะคะ เลยไฟแดงมาประมาณ สิบ คูหาค่ะ เป็นตึกแถวสีชมพูหลังคาแดง
แล้วหากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามทางร้านได้ที่เบอร์ไหนได้บ้างคะ
สะดวกสุดจะเป็นเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรของรุ่งเรืองพาณิชย์ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หก หก หรือว่าเบอร์มือถือเตียงนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง หก จ้ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับร้านค้าที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นคู่ค้าทางธุรกิจของเราอย่างยาวนานขนาดนี้นะคะทางร้านมีนโยบายหรือการบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ท่านเจ้าของร้านฝากนโยบายมานะคะ ว่ากว่ารุ่งเรืองพาณิชย์จะได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ มันยาก เราจะต้องคงความซื่อสัตย์ ความขยันอดทน และมีใจบริการให้กับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็จะรักษาชื่อเสียงของร้านที่ดีต่อเนื่องไป และแถมลูกค้าที่มาติดต่อก็ยังได้รับความพึงพอใจสูงสุดด้วยค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณเตียนะคะที่ให้โอกาสเรามาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จ้าขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทีมงานนะคะ